ผมสวัสดีครับเนื้อบักฮงพี่น้องทางนากำลังฝานบักฮง
ข้างไว้ถึงอ่ะ โอ้แต่ผู้เดียวนะ
นากำลังมา
ป้า
ทางนี้ย่างครับผมย่างลิ้นแล้วก็เนื้อเสือ
เสร็จ
อืม นี่ครับผม
เนาะ
นัด
เอามาเนื้อหน่าไปทำ
ใส่พริกเลยข้าวคั่วใส่มักเพียแล้วก็
ที่เราไปไหน
บี้เรียบร้อยครับ
ดี
กับผงนัว
เว้ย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 
ลองแค่น้ำปลา
ดีใจนะ
บ่แล้วบ่หับบ่เว้านำบ่แล้ว
เกี๊ยนี่ก็ใส่แล้วล่ะ
ให้มา มาม่าเหรอลูก มาม่าไปไหน มาม่าไม่เปิด
อยู่นี่ก็สิมีเนื้อมีตับมีสามสิบกีบ
ไม่มา
เนื้อคันแท้หน้า
หายอยู่เบิดเนี่ยเพิ่นน่ะ
ไม่น่าเบิดปี
แม่
ก็ยังว่าตะวันสอนอีหยัง
น้ามาเขาทิ้งไว้เป็นสอบปิ่ง ว่า
ใกล้แน่จะเห็นนางอยู่กับอ้ายสองคน บ่ปากบ่ตี
อยู่ดี อยู่นิ่งคักดิ
อืม
บ่ปากเออแล้วแล่นไปหาจิโหนกกับอ้ายกันเด้อนี่อยู่กันอาเจนางอยู่ในครัวบ่ไปหาหออาเจ
อยู่เป็น
นี่ครับผม แซ่บ
หอมหอมก่อย
บ่ได้กินด้นเหรอ
บ่ได้กินโดน
เดี๋ยวค่อยมาใส่ผักครับ นะครับอืมตำบักฮงตำบักฮง
รู้ว่ามันอยู่ทง
ฮัลโหล
อืม
จ้าโอเคจ้ามาเอาของ
รอหอมเปรย์ครับ
เมื่อไรมาเอาของ โอเคโอเคเดี๋ยวจะบอกผู้ชายเด้อ
เจียวขมๆย่างลิ้นเสียห้องให้พี่น้อง จะดึงไฟ
จ้าจ้า
แล้วก็ว่าหาขาอีก
นะครับ
เอ็มร้อยคือว่าสีมาคือว่าเห็นมา
เจียวเนื้อเสือ
บ่แม่นว่าสิมาอยู่
ฮ้อน
เห็นแม่ส้มแล้วข้อเปลี่ยนนั่นแหละสีมันเราว่า
เออว่าสีมามันเออมันสุกร์ป่ะจ้ะ
เนาะ อืม
น่าจะดอก
สีมาคำคำบ่ คุณหนึ่งอะไรนี่ล่ะ
เดี๋ยวมาอันนี้
รู้จักกับว่าเราสิมาอยู่ได้อล่ะสิมาเปลี่ยนอีหยังขาเบรกรถอีหยัง
เออกันนั่นล่ะเพิ่นว่าสีมามื้อนี้ มื้อนี้เล่นไพ่มื้ออื่นสิเปลี่ยนเพิ่นว่า
โอ้
เรียนว่าได้เด็กออกบ่ว่า ใส่ไปหมดเก้าพัน
โอ้ยถูกลอตเตอรี่ถูก
เขาบ่ได้ซื้อลอตเตอรี่จ้าใบซื้อใต้ดินเอาดอก
แจกโซ่
บ่ถือกระซ้ำถือตัวได้เงินมาจนพอแห้งเก็บเป็นล้านให้ล้านพุ่นเนาะ มันก็สิซ้ำถือตัว
ก็อยากได้กิน บ่ได้ใส่จ้าบาทเดียว
หนูก็ใครตัวมันบ่เสียเลย ใครตัวมันได้ขึ้น
เดี๋ยวก็สิได้โชคอันนั้นขึ้นมา
โอ้ยต้นนั้นบ่
ล้านกว่า
เออมันได้โซ่ขึ้นมาจนพอแห้งแล้ว
อยู่ดอกต้นนี้ก็ได้มา
อืม
ที่รักไปใช้ละ
นี่ละ
สิรักไปใส่บ่
เดี๋ยวตัวนั้นเดี๋ยวตัวนั้นล้านกว่าก็สิได้ขึ้นมาอยู่นั่น
อยู่ลากไปเสร็จ
โอ้ยกะเศร้าแววนะโทรไปแล้ว
ล่ะ เอาให้ว่าแน่ไอ้นี่
ฮัลโหล
โอ้กับพิษเนาะ
ก็ชิเลย
แล้วก็
มาไปกินหมี่ไว้
ล้านกว่าต้องมีภาษีเข้าไปนั่นแหละ
โอ้ตัวนั้นเดียวเลย
เขาจับได้หลายอยู่เนาะเดี๋ยวนี้เขาจับซุ่ม
เออ
ไหนล่ะไหนล่ะมาหอมแก้มเนี่ย
มัน คอเซ็นเตอร์หลาย
เดี๋ยวกำลังนะเข้ากันมีหลักฐานไว้เกลือมันว่าให้เอาหลักฐานไปยื่นเอาเงินอ่ามันว่า
เออบ้านเฮา เออเขามีหลักฐานไว้ แม่นให้ด็อกเตอร์เราไปอันแจ้งความอยู่
อืม
เขาเฮ็ดดำเนินการเลย กันได้นะ
คากเลยแล้ว
ฉันได้ก็ถือเลขแล้ว
ค่าก่อนถือเลขคนเดียว
ถือเลขหลายรอบ
อืม
ล้านสามนะ บาทโอน
มือกับมือเจ้าของ เอากันเอาตับเจ้าของ
ข้าวข้าวกว่าบาทเด้อ
แกซื้อเลือก
เราอีกเราอีกขยี้กับอีก
ไอ้หี
ขยี้กับอีกคนละสิขยี้กันไป
หยำเลย
เอามายืมในนายเจ้จักล้านได้เลยทั้งพี่ ดอกให้ไว้ปัญญาคือกันทั้งพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวซอยเดี๋ยว
เออ
เธอข้าวเหนียวบ่ทีละ
นะครับโอ้ยหัว
คนเดียวคนเดียว
นะครับ
กินมัดมือก็กินมัดมือ มัดมือก็หยังกินมัด
หอมเป้มาแล้วพี่น้อง
มัสมั่นแซ่บมาก
จ่าบอกเดี๋ยว
หอมเป้ใส่เลย แล้วก็ผักครบ
จานมาแม่จานห้อง
นี่ ใส่อีกนิดหน่อยความหอมใส่เจียวครับผม
เขามีงามอยู่ด้วยล่ะ เก๋มันซื้อมาได้ใส่
แม่จะสื่อมาไหวสอบสีฝ่าฝ่าขาวขาวไหม
โบนุส
เขาเจ้าบ่โอ้
บอ
แม่น
เขาเจ้าซื้อมาแต่พ่อโหนดสอบเรียน
น่ะงามอยู่ด้วยล่ะ
ถือบางสินเดือน
ของคุณนายติ๋มคุณนายแหม่มไม่ใช่เลยมัน คนละเล้งถิ่น
ฮะ
เจียวหอมๆแซ่บๆขมๆเพียๆ
งามอยู่
เอา มาเลย
มามานะครับไม่มาตัวใครตัวมันนะครับจังหวะนี้
บอกพริกเอาหรอบอกพริก
ตักไปเลย
เนี่ยนะจ๊ะว่ามานั่งพี่
จังไหน
เห็นแล้วเนาะไอ้เนี่ยเขาใน
เอาจังสั่นบ่
ดราม่าผิดก็เลยเขาต้องเป็นคนวิดีโอ
เอา
เดี๋ยวไฟมาเพิ่น
ถ่ายภาพอยู่ไปไปคุณจังสั่น คุณนายติ๋มเข้าไปหาไอ้ดาพุ่น
เราลาบสุกบ่
ไม่ไฟซุปหรอกไม่ไฟซุปอยู่
น้าติ๋ม
โอ้แต่จิ้มซุป
เอาเอาเอาถ้วยหน่อยมา
ไอ้ของไผเจ๊
เอาไปยังไม่เอาไลฟ์ของน้าติ๋มน่ะ
เรียกหมอหน่อยเด้อผัว
กินตอนเดียว
อืม
โอ้ยกินเลย
ลูกโดดเอามาหรอบ่ลูกโดดใช่ละถ้วยหน่อยอยู่ข้างล่างนะติ
เนี่ย
ใส่ไมโครเวฟหน่อยนึงก็ได้
ถ้วยหน่อยไหม
นี่เพื่อนหน่อยเยอะไม่เก่า
บ่หมอนะ
น้าติ๋มอุ่นไมโครเวฟก็ได้เจ
คนละจานอยู่หั่นน่ะ
มันก็เวียนเราก็เดี๋ยว
ไอศครีมอย่างนี้
อืม
ยืนไม่ไหว
มันไม่ไอศครีม
เอาน้าติ๋มจะพี่เดียวกับ เออพอแล้วพอแล้ว เออ
เดี๋ยวไปอีกในจักจาน
เอา เอา เอา
เดี๋ยวเรากินอะไรเนาะ
เนาะ นี่ครับ
กินข้าวน่ะ
ก้อยแซ่บๆนะครับผมโอ้ย
แสดงว่าสายแข็ง
ก้อยแซ่บๆจุเฮาก็สิมีเนื้อมีคันแท่หน้าสามสิบกีบ
เอาหน้าบ่ได้ บ่ได้แฟยินจักเทื่อ
เจ้างู
เสือห้องไห้ป้ายลีน
แม็กกี้
ตับ เนื้องามเลยย่างเสือกับลิ้นแจ่วขมครับผม
มาแล้วเนี่ยเราไปเก็บไม่เล่นแล้ว เก็บเลย
เจโน่ไปเก็บ
น้ำตกหมู
กระดาษกระต้าแตกพอดี
ตำบักฮุงครับผมมาครับแซ่บๆด้วยกัน
อ่ะจัดไป
นะครับแซ่บๆ บ่ได้กินด้นหรอกพี่น้องก้อย
อืม
บ่เฮ็ดกินแต่สู้บ่หันนะ
คำว่าโดนของเฮานี่นานเท่าไหร่
<laughs> เติบหนึ่งมาดิ
น้องไปไหนกินก่อน
เดือนบ่
แล้วแม่น
ถึงปี
เดือน
อยู่
ใหม่บ่
แล้วนะ
ถึงบ่
เขากินหนาสุดตอนไหนวะ
ปีใหม่ได้กินอยู่เฮ็ดไปอยู่ดี
ก็ไอ้มุ้ยมากก็บ่ได้กิน
อืม
ยังเฮ็ดไปให้อยู่
เออมือมากกินแต่ซอยจุแม่นแม่นบอกแม่นบอกตอนเออมือมากแม่
มีไหมจะกินด้วย เดือนนี้
อืม
ก้อยก้อย
ละเนาะต้น
กินก่อย
ก็มี
เดือนเนาะ
บ่ก่อยกับมี
มีอยู่บ่
นี่นะ
นะครับ อืม
อืม
ผู้ขายในเมืองถามหาอยู่ได้ก่อน
อืม
แม่ไปอยู่ไม่เคยไกล
บ่มีเหรอ อืม
ตำส่งก็คืออยู่ทงเนาะ
อืม ก็อยากเอาหัวหัว
บรรยากาศมันก็สงบ
อันนี้ยังเล่นบ่
อือฮึ แซ่บอยู่ มันยำคืดๆดีป้ายมัน ครับสามสิบกีบ
อืม กี่หาหมองลงอยู่
มันเป็นหามันลงหามันขึ้น
มันมันเผื่อน
อืม
อืม
เอาหามกูหักมึง
เอามาแล้วเอาไปก่อน มาแล้วครับ ได้ยินข่าวว่าเดี๋ยวนี้เซ็ตบ่
มาครับ
อืมเกี่ยวกินแห้ง
หอมดีเด้อ สะพูก็มีแม่นบ่เขาเอิ้นสะพูบ่
อ่า
สะพู
ตัวผู้ตัวผู้
สะพูแม่อืม
อืมใบจะพูดต้องหา
สะพูใส่ออม
ถึงว่าไปปลูกอยู่
อืมนะครับ
คือเต็มบ่
ป่าพันธุ์บ่
บ่
เต็ม
มามามา
ครับ
มาลงมา
ไอดีโทรหาแน่
โอ้ แม่นโอ้นี่สงสัยช็อกโกแลตแท้เลย
เออบักหลายเลย หลอดหลอดนี่
ตับ
ยานู
ช็อกโกแลตดูไบ
มาเขาขายอีหลัง
นี่แหละ
ฮัลโหล
อืม
โอ้ยเลย
เอาเอามันเหมือนนี่นี่แหละเอาทั้งเสีย
เอามาห้าอัน
จัดไป
เอา
อ๋อ
ลีนน้ำเขาเอาบ่ได้ก็สดเอา
เออเอาไปโลด อืม
นี่
ฮะ
อืมอืมอืม
แม่แถมมาใส่นมข้นกิน
น้ำผลอยู่ในหันก็มี
มันคือบานเท่าไหมื
อ ม
มันก็สิแซ่บเลยวะ
เออหลายหลายหลายมันอันละแปดร้อยกว่ามันบ่
อืมแปดร้อยแปดสิบตัว
นะครับพี่น้อง
แปดร้อยเก้าสิบ
จัดไป
เดดี้ไม่เจียนนะ
เห็นท่านี้บ่ ครบเลย
เอามาสิ
แปดแปด
เด้อ
ให้เข้าตัวได้
เก้า ในด้านหนึ่ง
เจ๋ซิซื้อ
ให้ลูกในเพื่อลูกแม่สั้นตา
อ๋อ
อันนี้พี่ดีพี่ดีเอาไม่เขาหกอัน เพราะว่านบัตรกับสีซิมน้ำเยอะอันหนึ่งต้องมาเพื่อนนบัตร
เอาเอาล้างข้อ ขอให้มันหมานบอลเราแมลง
มาน้ำเนี้ย
อืม
เอาหมานแล้วเหลือ
ลอตเตอรี่
มาทุกคน
สองทีมด้วยกระพง
อืม
แต่ตีมาปะ
ด้วยทุกคน อย่าง
ช็อกโกแลตดูไบ
มา
เออ
เอาแล้วน่ะเตรียมก็สั่งอยู่มื้อนั้นอันหนึง
เรา
ยังก็
มาซิมเดี๋ยว
อันนี้แต่ตีมาสั่งกับกันนี่
อืม
ก็เอ๋
เราไปซื้อให้เราหรอบ่
อืม
ยัง
เออเรายกเลิกเฮาแมน
มีอะไรบ้างโอ้ยกเลยโอเคจะเสร็จโทรบอกเอ๋จ้ะ
แล้วแต่ตีมาอันหนึ่ง
เอามาซื้อมาอันนึง อืมแล้วจะบอกเอ๋
เอา เอาเดี๋ยวนี้ได้กินมื้อแลง
เมื่อนั้นก็ยังไม่ได้ซิมต้องซื้อมา
ว่ามันเอ๋ไม่สั่งกะเพราเหรอเนาะ
บอ ซื้อมาใส่
ไม่อันนั้นไงที่เราซื้อคนละ
อย่าง
เหลือกับเพื่อ
อัน
อย่างมันไปจองกับ
ค่ะ
เป็นเจแม่
เขาอยู่
อ๋อ
กับเพื่ออีเบือไป
มันไม่เหมือนกันนะข้างในมันไม่เหมือนกัน
บักร้ายเลยเนโต
เขาเคยซิมแล้วแต่ว่า
เนโตขายถือก่อนบ่โหนดว่ะ
ในโตคนบอกให้ไปเลยมันไก่
อืม
อืมเนโตแปดร้อย
อืม
อืม
เก้าแปดร้อยแปดสิบแปด
ไม่ตัวใหม่
อือฮึ
ถามเอ๋บางก่อนเพราะว่าบ่บ่รู้ว่าแกสั่งเขาไปไปเนี่ย
คอนเฟิร์มไว้
สั่งกี่อัน
สั่งแกไปหาแต่จะถามแกก่อน
มันก็อย่างนอกเขาบอก
เพราะว่าคันเขาสั่งแล้วเขาก็ต้องไปเอา
วะเอาแล้วแต่สิกินแล้ว
มีลาบปะ
แมนอยู่
เขาถามเขาก่อน
พอเจ้าก็มานั่ง
ไปเฮ็ดลาบ
เนี่ยได้
ข้างในได้
กินเขาวซุ่มตอมห้อมตุ้ม
นายเอ็มมาบ่เนี่ย
โทรหามันแล้วมันก็ว่ามันสิมามื้อนี้แหละแต่ว่าโทรหามันแล้วมันบ่รับขับรถบ่
อืมมันสิมาเหมือนเนาะ
อืม
ต้องเขียน
บายไป
แม่นหยังวะน่ะมานี่
เอ้ยลูก
อืม
แม่มาเพื่อสิบ๊ายบาย
บ่
บ๊ายบายไปไหนครับมานี่เร็วๆ
หืม
สิมา
ว่าหานี่
สิมาก่อนสิมาก่อนหน่อยแน่
ไปไทยกันจะจักไหมเร็วๆไปหา ไปหาย่าเร็วๆหายาย
แม่มาถาก่อนใส่กระเป๋าเดี๋ยวมันใส่สิยางไปแบบ แม่ว่าไปที่หลัดไปไหนบ่ มันกับบ่หารมา
ตำบักหุ่งครับ
คนมันมันธรรมดาเด้อเนาะ
บ่หารยาก
ดอกเตอรคิดเด้อนั่น คนมันฉลาดเกินไว้ เฝ้าเอาอีกเป็นหยังจะได้สามคน เอาอีกจะไม่มูกัน
พอมัน พอแล้วนะ
มันสั้น มันสั้นนะจ๊ะ
อืม
แบบว่ามันเริ่มสบายแล้วมันก็บ่อยากได้อีกแล้วแบบมันเริ่มสบายแล้วมันน่ะด่า
เอาผู้เดียวนี่ว่ะ อื ม
อืมมันเริ่มแบบว่า
อืมกูจับสอดส่งเรียนเลย
เอาละ
อืมเขาส่งยังไม่ได้เลี้ยงเนาะไปส่งไปส่งเลี้ยง สามคน
เอาละได้แปลว่าน้ำท่วมโลก นั่นไง
ว้ายจะมาคิดไปไกลเนาะเอาซุมือนี่ก่อนนะนี่เขาจ่ายครบอย่าง
ไม่ใช่ เผื่อมันจะมันเผื่อมันจะออกอีก
เอาแต่ท่านไอ้แอนนี่แหละ
แล้วสิใหญ่อ่ะ
ไอ้ไอ้เนี่ยเห็นค่ะกำลังปล่อย
ยังยังไปเลยมาก
ตัวด้วย อืม นำเข้าไป
มันพอยากมาก
<coughs> นานมาสิหาแม่พันธุ์ใหม่ไปพุ่นแหล้ว
ว้า นี่เด้อีกูจีเลย
<laughs>
นี่เด้มันกวากอยู่เนี่ย
เพิ่นกับเพิ่นกับบ่โทษเพิ่นเด้บ่ได้
กิน
เกิน
อืม
เบียร์หลายมันก็บ่ได้เลย
ไปเหรอ
แม่นก็มาโทษแต่เฮาก็บ่ได้เด้อ
น้ำเสือมัน แอลกอฮอล์มันเป็นน้ำเสืออ่อนเลย
เอาบ่
แล้วเขาอยากกินแกง
โอเอ็ม จีนะกักในเรื่องเด้ โอ เอ็ม จี มันสิบำรุงน้ำเชื่อ
ตักแกงเขาเนี่ยนั่นแหละ
อืมบ่เกี่ยวดอกเบี้ยบ่ค่อยได้กินดอกก็ต้องบ่กินเนี่ย
บ่แม่นโอ เอ็ม จี มันสิบำรุง
เป็นให้ผมลุงเดี๋ยว
ยังไม่สำนึก
คนไทยแหละผู้ใดไปเนี่ย
เห็นบ่เป็นหน่อยๆห้ามเพิ่นหดให้ว่าหั่น
บ่ฮู้จังได๋กูเหี่ยวกูก็ตกใจกันทำกูเสีย
มันเห็นอยู่มื้อนั้นเพิ่นมา
กูเมื่อยแฮง
อืม อิหยังก็ว่า
โอ้
สิกลับบ้านอย่างเดียวเลยบัดนี้
ย ไม่เคยเหรอ
เออเอาข้าวเหนียวเอา
เอาข้าวเหนียวลูกเอา
มักข้าวเหนียว เอาเอา
เอาไหมลูกข้าวเหนียวไหม
ไปถอดออกก่อนนั่นเอา
ไปถอดออกแล้ว
ถอดเอามาบอก
ไปเก็บมาก่อน
อยู่ในห้องน้ำเบิ่งแล้ว
เอา
ยาโน่ให้จะเสือ stop
เอาบ่เนี่ย
เอามาให้ไอ้บันถอดออก
ถอดออกแล้ว
อืม
ไปพิซซ่านะเจเร็ว
เอาหน้าเรากินหมดเด้อเนี่ย
กินจิล่ะลูก
อืม
เอากินเนาะกินหลายอย่างอ่ะ
อืม
กิน
ต้องกินของหวาน บอกก็ลูกเพิ่นบอกก็ลูกไอ้ป้าย บอกเพิ่นรับภาษา
ๆอิตาลีสิ
เออไปจะได้แล้วทั้งนั้นก็ได้
ลูก ลูกไอ้ป้ายอะไปเรียนเบาอยุ่นเบาบ่ได้
อื
มันบอกคือเด็กหน่อยสองขวบไหม
ม เหงา มีปัญหา
ไปรักกันมาสอน
อืม
เหรอ
แต่กี้ว่าลูกผู้ใดอยู่อั่นโทรศัพท์แต่กี้ก็เป็นคือกัน
จะให้เบิ่งอันโทรศัพท์เบิ่งหยังบ่
ที่ว่าเว้า
นั่นนั่นบ่
หลายภาษาเลยนั่นนะ
บ่นักติมเห็นอันนั้น
อืม
ตั้งใจสั้นๆเนาะ
ในลูกหมู่ไง
อือหือ
หลานหมู่นั่นมันเล่นแต่โทรศัพท์
อืม
ถ้ามันเป็นอออทิสติกเทียมนั่นไหม
อาจสิแม่น
มันสิเว้าซ่า
เบิ่งหน้า
อืม
อืมนั่นล่ะลูก
จอหลายตลอด
แม่น
ลูกหมู่คือกันในบ่หลานไอ้ก้อยน่ะ
หืม
อันนั้นก็สี่ปีบ่เว้าเว้าบ่รู้ภาษาเห็นบ่
แล้วสิไปเล่นปิงปองกับพี่
อืม
ลูกพี่หนุ่มน่ะ
จีโน่
ฉันก็เป็นแล้วมาสอนได้บ่เด้อ สอนบ้าง
เขาเกลียดที่ปากใต้เจ้า
อืม
ว้ายแต่กับพวกเอาอันนั้นตี
อันนั้นก็สี่สี่ปีแล้วกันติ
หมออยากบอกหมอของบอกบ่ได้
อย่าตีปากอย่าใต้หลายโตนะ
เขาชื่อโหนกตีได้เทือนหนึ่งที่ไทย
อืม
ว่าเป็นยังคะ
จ้า
ฉันบอกได้ก็สิบอกค่ะ
จ้าป้าจอย
ขี้โหนก ขี้โหนกเขียดแห้งแล้วตีปาก
ว้าย
บ่มีเขียดสดเนาะ
หมออย่าสวนนะ
เจ็ดสองใช่ไหมโอเคเดี๋ยวหนูส่งให้ค่ะ
ถ้าไปไทยบอก
เขียด
จ้ะเดี๋ยวหนูถึงบ้านหนูส่งบิลให้นะหนูส่งให้เก้าก่อน
กลับไปหรอก
จ้ะโอเคค่ะ
ยาโน่ ให้
อืม
เนาะตาพันมาเหรอลูก
อืม
ตาพันมา
มามามากำลังลง
เอิญเอิญเอิญปะตายเอิญคุณแม่มาแม่รถป้าตายมันวะเออรถป้าตายมันวะอืมเหมือนรถเออซ้ำมันจักกระพงเพิ่นมาอืมหูอีกได้ว่ารถยี่ห้อเดียวกัน
เออ
เห็นแม่เอิ้นป้าก็เอิ้นป้าแล้ว
มามามา
แม่ว่าให้เอิญอืม ยายตายมันมาไหนป้าตายมัน
ไปเสริมทีละนะก็อย่าเสริมแล้ว
เอิญให้กัน ครับลูก
มันก็อีเสือไม่น่าเสียแล้ว
จะน้อยมัน
ฮะ
สิว่าลงพันมันถึง
Daddy ไป Daddy ไปเอ่อเล่นปิงปองกับพี่จีโน่เดี๋ยว
เอ้ยเสือมา
Daddy ก็มาลูก
เอาเก้าอี้เสือมาแล้ว มานั่งข้าง
ฮะ
โอลิกฟาลา
ไปไม่ได้ Daddy ไปแล้วลูก Daddy ไปตีปิงปองกับไอ้จีโน่
อืม
ขั้นจะคือใส่ใส่เสือบ่ถือค่ะ
เปล่าเนาะ
โอ้ยเป็นแน่นั่นบ่ โอ้ที่ล่าไม่ดิ
ไม่ใช่เนี่ย
โอ้โห
เหรอ
ยังมาเป็นหมุนเงิน
ออกออกออกแล้วหันบ่กินข้าวไป
มาแล้วนนลงพันมาแล้ว
อืม เหงา
ส้มมา จ้า
มากินข้าวพี่มา
บอกมาพี่เอาลบแล้ว
จ้า
มาแล้ว
ที่บ้านเจจ้ากินข้าวที่บ้านเจมาพี่มาส้ม
มาพี่มาพี่
กินข้าว
จ้า
มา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 
กำลังกินข้าว
ไงมึงมันยับลุงท่านเนี่ย
จะลง
รู้กับท่านได้หยับเนาะ
มากินนะพี่
มาไป
จ้า
เนาะที่ออกที่หยับเอากันเนี่ยก็ได้ มา
เร็วนะ
อืม
จับก้อยผมได้เว้ย
อืม
กูสีนี่บ่นี้ต้อง
อืม
เดี๋ยวบอกทัวร์มาฝาก
เนาะ
ทัวร์ร่วม
อืม
เอาแม่ สองตัวเลย
อืม
อืมมาแม่นมานะ
ขอบคุณเด้อก็อีนสิว่าเด้อคุณสิ
กี่ขึ้นบ่บ่หอดหมู่หมอ
บ่หามา
ยังหนู
กล่าวมานางด้วย
คุณครูวันบ่เล่นเล็กหน่อยขี้ดื้อเลย
อืม
เล็กหน่อย
แต่ว่า
ขี้ดื้อไม่เล่นน้ำมันมันบ่เล่นน้ำเลย
อืมเขาเลือกคนอ่ะ
มันเล่นแล้วคนแบบโลกเลยกันนะ
พอมันดื้อละ
แต่อยุคนั้นมันก็ดื้อบ่คอย อืม
สิ
แบบพวกพวก
แกก็คือฮู้ว่าแกดื้อเหรอไง
สู่เขาบ่ได้ด้วยแต่บุ
อืม ว่ามันอาจจะเบื่อ
มันสิเป็นคนมักความคิดสร้างสรรค์เล่น
เวลาเอาจานมา
ประดิษฐ์ประดอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ของเพิ่นนั่นนะ
จานไหม
มันเพิ่นมาดื้อมากวนมันเศร้าเล่นเลยมันอย่างนี้เลย
โอ้ยอยู่ข้างในเนาะ
เอาอย่างเอาใส่ไปก่อนแล้วเขาไปเอง
จานละช้อน
เขาจะบอก
มาสวัสดีครับ
อ้าวปาร์ตี้
มามา
เทสกิตัน
เราแซ่บๆเลย แม่เราก็ต้องออกมา
ไปสู้
แห้งขนาดผมเมื่อกัน
พระพระพระอยู่เขาแห้งขนาดเลย
มือเหรอเขาแล้ว
ค่อยจนย่านยังว่ะ
ตำมือนั่นบ่
แซ่บๆเนี่ยนะครับ